เอหนึ่งเด้อ บรรยากาศที่บ่ได้สัมผัสมาเป็นเวลาปีๆเนาะ ขึ้นรถเมล์ค่ะผู้ชม วันนี้คนมาขึ้นรถหลายแท้ ป้าเขาเดินทางกับเซานางเนาะกับแพทย์เพิ่น <laughs> เอ้าแม่นบ่ บ่นี่คือรถเมล์เนาะรถเตียงนอนเดี๋ยวมื้อนี้สิรีวิวให้เบิ่งเนาะว่าเป็นแนวใดบรรยากาศ หลังจากที่บ่ได้สัมผัสมาเป็นปีๆในรอบปีได้นี่ ต้องมาใส่ผ้าอัดปากอยู่เด้อ เพิ่นให้ถุงยางเนาะอันหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวเราปลดเก็บก่อน กลับเข้าไป เอ็นหนึ่งจ้าอู้หูทางหน้าเลยตรงนี้ มีคนได้นี่มีคนนอนนำปลุกกูในเด้อไฟมาหับมึง
ฮะ
ไฟมาหับ
หับใช่อยู่อย่างวะ
ไฟมาหับเอออยู่เบียง
เออจะให้น้อง
น้องเรา
เออเออ คือบรรยากาศในรถเมล์เด้อ แล้วก็จะเป็นชั้นสองวันนี้เราจะนอนชั้นหนึ่งเนาะแล้วก็นี่เป็นห้องน้ำในรถเมล์ อันนี้คือห้องน้ำรถเมล์ มีคนเข้าบ่ มีใครเข้าบ่ เออมีคนเข้า เนาะ ก็ประมาณนี้ก็เป็นชักโครกอย่างธรรมดาแหละท่านผู้ชม แต่รถเมล์จะมีสายสากให้เนาะ นี่ฮอด คิวรถละ ไปเก็บของสิจ้ะ ฮอดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวพาไปลงไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ลุ่มเนาะ โอ้อยู่หลังเป็นเตียงเตียงสี่คนเนาะนอนได้สี่คน เตียงรวม ไป โอ้พอดีหอดพร้อมกันเลยเพราะว่าช่วงนี้มันฝนตกทางบ่ดีเนาะเลยมาหอดสวยจักหน่อย เดี๋ยวถามเครื่องแป๊บหนึ่งเนาะเพราะว่าอ้ายมาหับแล้ว บรรยากาศช่วงนี้ก็บ่ค่อยจะคึกคื้นปานใด เพราะว่ารถเที่ยวบ่หลายรถเมล์ก็จะมีแต่สองสามบริษัทที่แล่นเนาะ ที่เราขี่มันบริษัทเกรียงไกรแล้วทางข้างนี่จะมีบริษัทที่ประสงค์ยอดนิยมคันสีขาวนี่ เอ่ อ่ะได้เครื่องมาแล้วเนาะ โอ้เฮาสิออกไปขึ้นรถอยู่นอกเนาะเพราะว่าถ้าขี่รถเข้ามานี่แม่นเสีย สามพันค่าประตู แต่ว่าเราเครื่องบ่หลายหั้นนะเพิ่นเลยบอกว่า ออกไปหาเพิ่นอยู่นอกก็ได้ เนาะคือบรรยากาศอยู่คิวรถสายใต้เนาะเพิ่นก็เปิด ให้บริการ เราก็เปิดเนาะบ่ทันได้โดน แบบความหมายคือกลับมาเปิดคืน คนก็หลายอยู่เดะช่วงนี้ ถ้าไผต้องการจะ เข้าในเมืองเนาะก็จะมีรถเมล์ประจำทางพาเข้าไปอยู่ดงดกตลาดเช้าเราพยายามเบิ่งป้ายเอาว่าจะไปไส อ่ะนี่ก็มาฮอดเทือนเด้อท่านผู้ชมเด้อ มื้อเช้านี้ก็เป็นบรรยากาศอยู่คิวรถสายใต้เนาะก็เป็นบรรยากาศที่บ่ได้เจอมาดนแสนดนแล้ว นี่เฮาก็มาเฮือนเฮาเนาะมาหาหลานสาวเฮาอลินเอ้ย จ้ะกิ๊กจ้ะกิ๊กจ้ะ เนาะ จุดประสงค์หลักๆนี่ก็คือการมาหาเพิ่นนี่แหละนางมาหน่อยนี่หือรักมาเด้ เนาะสำหรับคลิปนี้เจ้าของก็เป็นคลิปที่พาท่านผู้ชมทุกคนไปเบิ่งภาพบรรยากาศ ที่คิวรถสายใต้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เปิดเป็นปกติแล้วแต่ว่าจะบ่ทันได้หลายรถบ่ทันได้หลายคันหั้นนะท่านผู้ชมแล้วก็ค่าปี้รถโดยสาร แต่ก่อนหั้นแม่นราคา หนึ่งแสนห้าสิบพันกีบ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นอัปเดตขึ้นมาเป็น สองแสนแล้วเด้อเราก็สามารถขึ้น นัดนัดจุดขึ้นนำเพิ่นก็ได้เนาะถ้าว่าบ้านเราบ่มีคิวรถหั้นนะคือบ้านเจ้าของบ่มีคิวรถเนาะก็ต้องได้มานั่งท่าหน้าตลาดกับสนางเมื่อคืนนี้เด้เกือบบ่ทันเนาะใครแต่มาหอรถมาจอดแล้วก็ได้ขึ้นรถเลยเลยบ่ได้เปิดคลิปเปิดสายหยังเลย <laughs> ในคลิปนี้เจ้าของต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเจอกันใหม่ vlog หน้าเจ้าของสิพาไปไสในเวียงจันทน์ต้องติดตามบ๊ายบาย